พรรคประชาชนนะครับเจอ เอ่อเพจพรรคส้ม โกหกอะไรเนี่ยนะเขาโพสต์ล่าสุดเกี่ยวกับ นโยบายของพรรคฝ่ายค้านคือพรรคประชาชน เขาโพสต์ไปยังไงฟังนะฮะ ทุกคนคะช่วยบอกพรรคส้มให้เลิกหาเสียงหลอกคนแก่และสร้างความเกลียดชังให้ทหารได้แล้วค่ะพรรคส้มไม่ได้เป็นรัฐบาลไม่มีอำนาจแจกเงินผู้สูงอายุ สามพัน บาท คุณเป็นฝ่ายค้านมีหน้าที่ตรวจสอบค่ะ ถึงคุณเป็นรัฐบาล คุณก็ไม่มีเงินแจกถ้าแจก สามพัน บาทต่อเดือนให้กับคนแก่ สิบสอง ล้านคนคุณต้องใช้เงิน สี่แสนสามหมื่นสองพัน ล้านบาทต่อปีคุณจะเอาเงินมาจากไหน จะลดงบซื้ออาวุธหมื่นล้านเรือดำน้ำพันล้านก็ยังขาดอีก สี่แสนล้าน ต้องยุบกระทรวงกลาโหมหรือกระทรวงศึกษาธิการนั่นแหละถึงเงินจะพอส่วนสิทธิพิเศษทางภาษีพี่เท้งพูดเหมือนคนไม่มีความรู้โอ้โหนี่ฮะพี่เท้งคือหัวหน้าพรรคนะ
พี่เท้ง
ถ้าประเทศเราไม่มีใครจะมาลงทุนเขาเขาย้ายไปมาเลอินโดเวียดนามที่สำคัญ บริษัทเครือญาติธนาธรก็ได้สิทธิ์ตรงนี้ หยุดโกหกคนพิษณุโลกได้แล้วค่ะนะครับ แล้วพรรคส้มโกหกอะไรก็ยังโพสต์คลิปนะณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหรือว่าเท้งหัวหน้าพรรคขณะปราศัยหาเสียงช่วยผู้สมัครสสพรรคประชาชนนะ นี่ฮะนี่คือคุณเท้งฮะคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิไปช่วยผู้สมัครสสพรรคประชาชน ในการเลือกตั้งซ่อมสสพิษณุโลกเขตหนึ่งนะครับไปพูดแบบนี้ ยังไปยืนยันว่าจะไปแจกนะฮะจะไปแจกเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้เดือนละ สามพัน และยังบอกอธิบายด้วยนะฮะอาจจะมีบางคนคิดว่า สามพัน จะพอเหรอนะฮะ สามพัน พอฮะ ทุกวันนี้ไม่กี่ร้อยก็จ่ายบ้างไม่จ่ายบ้าง สามพัน เราจะยืนยันว่าเราจะเอาเงินมาจากที่เคยซื้ออาวุธซื้อเรือดำน้ำสิทธิพิเศษทางภาษีต่างๆเราจะมาให้ใน สามพัน บาทนี้นะ นี่คุณเป็นพรรคฝ่ายค้านเท้ง เออ คุณถ้าคุณไปช่วยหาเสียงให้กับลูกพรรคคุณในการเลือกตั้งซ่อมสสพิษณุโลกเขตหนึ่งถ้าคุณไปช่วยแล้วเดี๋ยววันที่สิบห้ากันยายนนี้เลือกเสร็จแล้วเออลูกพรรคคุณชนะ
อืม
อ่าได้เป็นสสแทนรองอ๋องนะแล้วยังไงฮะ พอลูกพรรคคุณคนนี้ชนะได้มาหนึ่งที่นั่ง คุณจะไป ให้ประชาชนชาวพิษณุโลกเขตหนึ่งก็ได้อะนับเฉพาะเขตนี้ก็ได้ให้คนแก่เนี่ยที่นี่ได้ สามพัน บาทต่อเดือนแหละ เออเท้งเมาหมัดหรือเปล่าวะ เออคุณไปหาเสียงแบบนี้ได้ยังไง คุณต้องไปพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในพิษณุโลกเขตหนึ่ง
<laughs>
อาจยกตัวอย่างอพิษณุโลกทุกเขตก็ได้
อืม
ที่มีปัญหาเจออยู่ในพิษณุโลกไม่ต้องเฉพาะเขตหนึ่งก็ได้แต่คุณไปหาเสียงเหมารวมแบบนี้ไม่ได้ คุณจะมาบอกว่าคนแก่ที่พิษณุโลกเขตหนึ่งใครอายุหกสิบปีขึ้นไปถ้าเลือกนะลูกพรรคคุณเป็นสสแทนรองอ๋อง แล้วจะได้เงิน สามพัน บาทต่อเดือนเมาหมัดหรือเปล่าเท้ง
อันนี้ไม่ใช่แล้ว
อันนี้ไม่ใช่แล้วมึงมั่วมาก ท่านผู้ชมฮะมึงมั่วมาก โอ้โห คือพูดไปเรื่อย จำเป็นบทเรียนสิเท้งเคยพูดเอาไว้แล้วตอน ตอนไปช่วยอะไรนะที่ราชบุรีอ่ะ
เออ
นายกอบจอ่ะ ไปพูดถึงน้ำท่วมอ่ะว่าทำไมพรรคประชาชนไม่ได้ไปแจกของน้ำท่วมตอนนั้นคุณก็เลื่อยไหลไปแบบไปพูดถึงน้ำท่วมว่าทำไมคุณไม่ไปแจกของ ตอนนั้นทีหนึ่งแล้วนะเท้งทีหนึ่งแล้วนะ ไหลออกไปจากนอกราชบุรีอ่ะนี่มึงเอาอีกแล้วเท้ง เฮ้ย ขออนุญาตขึ้นมึงขึ้นกูมันจะได้แบบเห็นภาพ ไม่งั้นดึงสติไม่ได้นะ
อืมอืม
พอพอเป็นหัวหน้าพรรคประชาชนแล้วไม่ใช่ว่าจะได้ทำทุกอย่างนะ
ตัวเองเป็นฝ่ายค้านเนี่ยนะ
เป็นฝ่ายค้าน เป็นฝ่ายค้านนะเท้ง เออ ทุกวันนี้ทุกวันนี้เออได้รับการโปรดเกล้าเป็นผู้นำฝ่ายค้านหรือยังยังไม่รู้เลย
อืมอืม
ยังไม่เห็นประกาศในราชกิจจาเลยนะ
อืมใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ไม่เอานะ พี่น้องประชาชนชาวเขตหนึ่งพิษณุโลกก็ต้องเออฟังหูไว้ไว้สองสามหูเลยนะฮะถ้าฟังคนนี้พูดนะฮะ
อืม
ไปหาเสียงไปพูดไปตามกรอนได้ยังไงกรอนพาไปไม่ได้นะ เป็นฝ่ายค้านย้ำเลยว่าก่อนจะออกจากบ้านเนี่ยคือสสของพรรคประชาชนต้องพูดเลยว่าเราจะออกไปทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านเราจะออกไปทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านก่อนก้าวออกจากบ้านเนี่ย
อืม
จูบลาลูกเมียเนี่ยก็บอกเลยอ่าวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อผัวจะไปเดี๋ยวสามีจะไปเดี๋ยวพ่อจะไปทำหน้าที่ฝ่ายค้านให้ดีที่สุดเลยนะลูกหรือว่าเมีย อย่าลืมตัว อย่าลืมตัวคุณออกไปทำงานเนี่ยคุณไม่ได้ไปเป็นรัฐมนตรีนะเว้ย โอ้โห เออต้องขอบคุณทางเพจนะ เขาฟังอย่างละเอียดเลยแล้วคุณอย่าลืมนะว่า
เออ
ในโซเชียลนะก็มีเพจนี้อยู่นะ คุณพูดอะไรก็ตามแต่คุณจะไปแอบพูดที่ไหนนะ คุณไม่ลอดหูลอดตาเพจนี้แหละฮะ เขามีคลิปมาให้เลย อันนี้คลิปเอามาจากเพจเลยนะ
อืม
โอ้โหสุดยอดจริง
พิษณุโลกนะครับท่านผู้ชมครับเลือกตั้งซ่อมแทนที่ของ อ๋องปฏิพัฒน์นะครับก็วันที่สิบห้ากันยายนนี้ เมื่อวันที่เจ็ดที่ผ่านมาตอนห้าโมงเย็น ที่สวนกลางเมืองเขตเทศบาลนครพิษณุโลกนะครับเพื่อไทยก็มีการปราศัยใหญ่หาเสียงให้กับคุณจเด็จจันทราผู้สมัครรับเลือกตั้งซ่อมสสพิษณุโลกเขตหนึ่งของพรรคเพื่อไทยนะฮะก็นำทีมโดยนะครับคุณสมศักดิ์เทพสุทินคุณสรวงศ์เทียนทองนะฮะคุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์คุณตรีชดาศรีธาดา นะฮะแล้วก็อีกหลายคน สลับกันขึ้นเวทีปราศัยนะครับก็ค่อนข้างคึกคัก เวทีปราศัยพรรคเพื่อไทยนะครับเสนอนโยบายสามสิบบาทรักษาทุกที่ เพิ่มการรักษาหกโรคผลักดันร่างพรบอสมสร้างความยั่งยืนมั่นคงถึงลูกหลานการแก้ปัญหาเศรษฐกิจการยกระดับเป็นเมืองท่องเที่ยวเงินดิจิทัลวอลเล็ตการแก้ไขปัญหาการจราจรในเมืองแล้วก็ปัญหาบ่อขยะ ตัวคุณจเด็จเองผู้สมัครนะครับก็พูดถึงแนวทางการแก้ปัญหาขยะของพิษณุโลกที่มีการหารือกับผู้เชี่ยวชาญด้านจัดการขยะนะฮะ ก็อ้างถึงชื่อของดรสมชัยวงษ์เจริญ หรือว่าที่รู้จักกันดีกับวงพาณิชย์ได้รับคำแนะนำแก้ปัญหาสองวิธีก็คือการแยกขยะเปียกและขยะแห้ง และรถขยะก็อย่าปนอยู่บนรถคันเดียว นี่นะฮะอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็มีส่วนการแก้ปัญหาระยะยาวนะครับก็พูดถึงมีการศึกษาข้อมูลที่เชื่อว่าทำทีเดียววางแผนถึงลูกหลานและขยะในไทยส่งขายโรงงานที่รับซื้อยังไม่เพียงพอเชื่อมั่นว่าแก้ไขได้แล้วก็จะแก้ไขปัญหาได้จนหมดนะฮะ
อืม
อันนี้เฉพาะเรื่องขยะเรื่องเดียวก่อนนะครับคุณบู้นะฮะ บู้จเด็จจันทรานะครับ วันที่สิบห้านี้แล้วนะฮะ
ของเพื่อไทยนะ
ใช่นี่ของเพื่อไทยนะครับ
โอ้โหนี่ฮะ ทางรัฐบาลเนี่ยส่งคนเดียวเลยนะฮะ ส่งคนเดียวสำหรับนะการเลือกตั้งครั้งนี้นะฮะ
ใช่ คือ
สู้เต็มที่
ซีกของรัฐบาลถ้าส่งหลายคนเสียเปรียบเขา
ใช่
มันจะแข่งกันเองตัดกันเอง
ใช่ เพราะว่าเขตนี้เป็นเขตอิทธิพลของท่านรองอ๋อง <laughs> ท่านก็ทำอะไรไว้หลายอย่างนะฮะตอนนี้ท่านไม่ได้เป็นสสแล้วก็เสียใจนะชาวบ้านคงเสียดายอ่ะ ร้องห่มร้องไห้กันนะก็ไม่เป็นไรฮะ ก็ ส่งตัวแทนมาสู้นะฮะ
อืม
ศึกครั้งนี้ของพรรคประชาชนตรงเนี้ยแพ้ไม่ได้เลยนะ แพ้ไม่ได้จริงๆนะเพราะท่านรองอ๋องเนี่ยเป็นสสมาสองสมัยเลยนะ
แล้วคะแนนครั้งที่แล้วเนี่ยทิ้งขาดนะ
ตั้งแต่ปี โอ้โห
ขาดเลยเขตหนึ่งพิษณุโลกเนี่ยเอาง่ายๆคะแนนของที่สองที่สามรวมกันเนี่ยยังไม่เท่าคะแนนที่หนึ่งอ่ะ
ใช่ เพราะเพราะคือท่านรองอ๋องนะ ท่านสุดยอดอ่ะใช่ไหมสุดยอดจริงๆนะ นี่ ก็ติดตามดูต่อไปฮะ วันที่วันอาทิตย์นี้แล้วฮะสิบห้ากันยายนท่านผู้ชมฮะ
ใช่
แม้ว่าจะเกิดขึ้นที่เขตหนึ่งพิษณุโลกแต่ว่าทั่วประเทศจับจ้องมองดู
อืม
นะครับแล้วก็หลายๆฝ่ายกองเชียร์ของทั้งสองพรรคก็เชียร์คนของตัวเองแหละฮะโดยเฉพาะพรรคประชาชนยิ่งต้องเชียร์เต็มที่เพราะแพ้มาโอ้โห อะไรมันกันอะไรกันนักหนาแพ้มาตลอดเลยนะ
ใช่ใช่
เลือกตั้งเล็กเลือกตั้งโอ้แพ้มาตลอดนะฮะ ดูสิฮะ เมื่อวานนี้ก็แพ้ใช่ไหม
เมื่อวานนี้เลือกนายกเทศมนตรีคือราชบุรีเพิ่งจะเลือกอบจไปใช่ไหม
เออใช่
เออ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ